เราอยากร้องคู่กันได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้ดิ
ได้นะ
ได้
อยากฟังเพลงอะไรกัน
อ่า แน่ใจนะว่าถ้าร้องต้องร้อง
คิดถึงดังๆนี้ถือว่าเป็นเพลงธีมเราสองคน
ใช่
ไปที่ไหนต้องร้องเพลงนี้นะฮะ
จริงๆใช่เชื่อว่าต้องได้ร้องกันอีกบ่อยๆได้
แต่งานนี้ขอพัก งานนี้ขอพัก
พอเห็นหน้าแต่ละคนพอถ้าคิดถึงมาก ไม่ไงเขาได้ฟังบ่อยแล้ว
ใช่เมื่อกี้เราก็ร้องเพลงช้ากันมาสองเพลงนะเพราะไหมเพราะไหม
ใช่ เพราะ
ลองพูดไม่เพราะดูดิ
ทำไมจะทำอะไรเหรอ
ไม่ทำอะไรหรอก
<laughs>
<laughs> นะก็
ค่ะ
สำหรับเพลงต่อไปนะก็ขอสนุกสนุกกันบ้างนะครับผม
อืม ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะง่วงนอนก่อนเพราะตอนนี้เวลากี่โมงเอง
ตอนนี้เหรอจะบ่ายโมงแล้ว
โอ้ไบร์ทยังไม่ตื่นเลยค่ะเวลาปกติน่ะเราต้องปลุกกันก่อน
อ้าว แล้ว
ใช่ใช่
อ๋อ
เพลงนี้สนุกแน่นอน
โอเค สำหรับเพลงนี้นะครับผมรับรองร้องตามกันได้แน่นอนนะเพลงสุดฮิตติดชาร์ตทั่วประเทศตอนนี้เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องใครยืนอยู่ขยับแข้งขยับขากับพวกเราได้นะคะ
โสดกระปิบกระปอย มาดนตรี
มา มาไหนขอดูป้ายไฟสูงๆหน่อยสิ ขอบคุณค่ะข้างหลังเดินเข้ามาใกล้ได้นะคะ เฮ้เฮ้
ความน่ารักของเธอนะมันเด็ดโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจในมันโคตร
โทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่
บ้าบ้า
กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่แค่อยากจะถามเธอให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดไหม
โสด
จะได้กล้าพูดว่า I love you
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองถ้าแฟนไม่มี
ถ้าอยากจีบเธอเอาเบอร์ฉันไปจะนัดกันให้ดีแต่เธออีกทีแล้วรีบโทรมาให้จีบ
ความโสดประมาณก็ติดกันไปก็ติดกันไปก็ติดกันไปไปโสด
อีกเป็นร้อยอีกเป็นร้อยมีแต่200
โสดเป็นบางเวลาแต่แฟนเธอมาก็ได้เวลา
ใหญ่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 โอ้ยฉันจะแม่จะเป็นมา
ฉันเจอถูก ปรบมือหน่อยได้ไหม
มามาไหนไหน
เจ็บอกซ้ายเลยลงมาตอมลุกมา
โอ้ย
ถูกคนสวยไม่โยนความหวังให้ยากพอตีสองเวลาความโสดเธอก็หมดแล้วอย่าคิดจะต่อเวลาให้ยาก
อยากโทรไปหาแม่บอกว่าเจอเนื้อคู่อีกแล้วกลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนขี้ตู่แค่อยากจะถามจะให้ชัวร์ๆเธอน่ะโสดจริงไหมอ่ะ จะได้กล้าพูดว่า I อยู่
เธอบอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตีสองเธอแฟนไม่มี
ถ้าอยากจีบฉันเอาเบอร์ฉันไปเตรียมหน้ากันให้ดีแฟนเด็กที่เรารีบโทรมาให้จีบ
ความโสดกลับมาก็ปิดกันไปก็ปิดกันไปก็ปิดกันไปไปโสด
เป็นร้อยเป็นร้อยนี่ถึง200
โสด
เป็นบางเวลาได้แฟนโทรมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ๊ยใจฉันจะถูกแม่เป็นบ้า ขอพื้นที่หน่อยค่ะ
โอเค
มีโปรโมชั่นดีๆความโสดแบบนี้ไม่มีมาปล่อยปล่อยไม่ได้มาเช็คเรตติ้งยืนยันจริงๆไม่ได้มาอ่อยอยากขออีเมล WhatsApp ไลน์หรือ WeChat ขอร้อยให้ร้อยนะบอกเลยนะจุดๆนี้รีบเจ็บเลยพี่ความโสดเนี่ยมีน้อยอะค่ะ พอดีเดี๋ยวเพื่อนสนิทว่า พูดเลย อย่าหยอดนะคะ
เอาเหรอ
อย่าหยอด
โอ้ อะหยอดหยอดหยอด มาท่อนสุดท้ายขอดังๆว่า ความโสดบัง ไม่ได้ยิน
โสดแต่กินเป็นแต่กินเป็นแต่กินเป็น โสดเป็นบางเวลาแต่แฟนโทรมาได้เวลา ย่อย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 ความโสดกลับมาก็ปิดก็ปล่อยก็ปิดก็ปล่อยก็ปิดก็ปล่อยปล่อย
โสดคิดเป็นร้อยคิดเป็นร้อยคิดเป็น200โสดเป็นบางเวลาแต่แฟนจะมาก็ได้เวลาย่อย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 
โอ๊ยใจฉันจะโหแม่เป็น ขอมืออีกครั้งได้ป่ะ มา
โอเค
ขอบคุณค่ะ ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะ
พูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรนะ
ฮะ
ดนตรีมันดังไม่ค่อยได้ยิน
ตรงไหนล่ะ
โอ้มันมีหลายตรงมากเลย
เจ็บฟันโดนฟันอีกแล้ว มีหลายตรงเหรอ
เออ
ผ่านไปละกันไม่มีอะไรหรอก นี่เขาถ่ายคลิปไว้เยอะค่อยไปตามดูทีนึง
เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะ
โอเค เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้โอเค เหนื่อยแล้วเหรอ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย ยังไม่แก่เลยเหนื่อยเร็วจังเลย ไม่เดี๋ยวถ้าเหนื่อยนะเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเนี่ยพักฟังเพลงช้าๆเพราะๆอีกเพลงหนึ่ง ใช่ค่ะซึ่งเพลงนี้พิเศษสุด
ใช่ เป็นเพลง
พิเศษยังไงคะไบร์ท
สุดๆนะครับผมเพราะว่า เป็นเพลงเป็นเพลงสากลนะฮะซึ่งเรา
ไม่เคยร้อง
ไม่ค่อยจะถนัดนะ
ทำไมต้องใช้คำว่าเรา
คนเดียวเหรอ
อย่ นี่สำเนียงอังกฤษดีมาก แค่ภาษาไทยยังพูดไม่ชัด
Yeah.
ภาษาอังกฤษจะขนาดไหนนะ
โอเค
ค่ะ
นะ ก็อยากให้ฟังเพลงนี้กันนะครับผม Lost Star